MinGamer.TV เกมไม่เคยทำร้ายใคร มีแต่คนที่ทำร้ายกันเอง ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาและยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและมาคอมเมนต์ก่อนใคร กดเลยกดเลย อันนี้คือโหมดใหม่นะเนี้ยเป็นโหมดผู้บัญชาการนะครับ เขาก็จะมีฝั่งหนึ่งเป็นผู้บัญชาการจะสามารถ สั่ง รถถัง AI ได้7คันนะ แล้วก็หนึ่งในนั้นน่ะเราก็สามารถเล่นบังคับได้ด้วย ก็คือจะเป็นฝั่ง 77 แหละ แต่ฝั่งผู้บัญชาการจะมีแค่คนเดียว ส่วนฝั่งเนี้ย tanker ก็คือคน 7 คน ฝั่งผู้บัญชาการก็จะมีแบบพวกป้อมด้วยนะ ป้อมสังเกตการก็ช่วยระยะการมองการ spot ป้อมปืนกล ป้อมปืนใหญ่ก็ช่วยทำ damage นะครับ ป้องกันฐานอะไรเงี้ย มีเหมือนเป็นป้อมตรวจการน่ะ มองได้500 เมตร มีเลือดแค่90ไอ้ pillbox มอง270 เมตร เจาะเกราะ115นี่ damage เฉลี่ยใช่ไหมก็เอา90คูณ25มีเลือด1,000ป้อมเนี้ย มีโหลด14 วิ แล้วก็มีบอกหมดเลยนะโอ้โหไอ้เจาะ400 damage 800เลือด 4,300 โหลด13 วิ โอเค เดี๋ยวลองเล่นดูแล้วกัน เขาก็จะมีให้ create unit นะ มี7คันครับ ตามไปเลยก็ create ไปนะ โหมดนี้ tier 10เท่านั้นนะ โหมดเนี้ย โอเค ลุยครับ ไปดิ เอาว่า อันนี้ก็จะให้วางตำแหน่งก่อนนะครับ เขาจะมีจุดให้เลือกอย่างนี้นะ ป้อมปืนกล วางนี่ นี้ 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 ปืนใหญ่ วางนี่ วางนี่ watchtower วางนี่ วาง ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตำแหน่งรถถังเราสามารถเลือกได้ด้วยนะ ว่าจะวางตรงไหนนะครับ 28เวอร์ชัน4อยู่ตรงนี้ ถังหนัก ตรงนี้เลย แก๊งถังหนัก27มาตรงนี้430ฝั่งนู้น STB สไนฐาน อ่ะ ได้เป็นมุมมองบนที่สูงอ่ะ STB สไนนี่ครับ โอเค ถังหนักอยู่นี่ กันไว้ คันนี้เดี๋ยวลองแว้นไปดิ แว้นไปดูหน่อย มาแล้วครับ ฝั่งนี้เดี๋ยวเอา277ลองไปโผล่ดูนิดนึง 430U ถอยมาดีกว่า มาฝั่งนี้268เวอร์ชัน4 อยู่นี่ แล้วอย่างนี้คือแบบ ผมจะเข้าไปเล่นยังไงอ่ะ เฮ้ยถอยมาเฮ้ยถอยมา เข้าไปเล่น F5 เหรอไม่ใช่ ถอยเลยแล้วกันตรงนี้ ป้อมโดนแล้วครับ
Приказ понял, выдвигаемся на поиск цели.
60 TP มา
Я только собрался отдохнуть. Меня обнаружили.
โหไว้โหไว้
Выдвигаемся на защиту.
เราจะวิ่งไปวิ่งมาทำไมอ่ะ โอ้โหแล้วหันข้างให้ยิงอีกเรียบร้อย นี่รวบเลยนี่รวบเลย ไปดิรวบเลย
Жду команду.
ใจเย็นใจเย็นโหไว้ดิโหไว้ F6 hold position
Точно, держим позицию. Нужна поддержка, иначе мне конец.
โอ้ยโฮเต็มเต็มไม่งั้นรวบนี่ดีกว่า
План понятен, выполняем.
ไปถอยมารวบนี่เออ
Стреляют. И довольно прицельно.
ถอยมาถอยมา ฝั่งนี้
Жду приказов.
268เวอร์ชัน4มานี่เลย
По мне ведут огонь.
ไปยาวไป277ลงมาดูดิ
Идем, не подставляемся.
กดตัว Q หรือเปล่า เออใช่ว่ะ ตัว Q ตัว Q ตัว Q คือ เหมือนเราบังคับเองอะ มาครับช่วยทีมหน่อย ลุมกันได้ไหมนะ สั่งตั้งหลายคัน นี่ตัวสไนไว้ให้
У меня серьезные проблемы. У меня броня на честном слове держится.
โอ้โหไม่โดนด้วย
Орудие повреждено.
ยิงแม่นจังอะ
Точность стрельбы снижена.
เออสวยเพื่อน
Давайте следующего.
Keep control keep control
На связи.
ถอยมาถอยมาถอยมาทันไหมถอยมา
Выдвигаемся на защиту.
เฮ้ยหลังมาเว้ย ยิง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  หันหน้าไปหันหน้าไป หันหน้าเร็วหันหน้าเร็ว ฟอสบีมา อ๋อมันอย่างนี้นี่เอง ฟอสบีน่าจะโหลด
Есть пробитие!
ตรงกลางไม่รอดแล้วว่ะ ตรงกลางเละครับ ร้อย มันก็เป็นโหมดใหม่ดีเนาะ
Вся надежда на нас двоих!
เอ้าแม่งลงมาพอดี <laughs> ไม่กินแตกโอ้ซอยตีน เลทีบีป่ะ
В строю. Я тут.
มาเดี๋ยวผมแบกเอง แบกไหวป่ะวะ มองไม่เห็นด้วย รอมันขึ้นมา เขาเหลือ5คันนะ1 2 3 4มีสไนหลังคันหนึ่งด้วยอ่ะ อาร์ตี้คันหนึ่ง ให้เวลาเซตน้อยไปมันแบบมันพอดีเกินนะเนาะ มันพอดีเป๊ะเลยอ่ะกว่าจะเซตเสร็จก็แบบ พอดีเป๊ะเลย
Нас разули! Стоим!
แย่แล้วว่ะ
Как в масло!
อาร์ตี้ลงแตกแน่นอน
Пробития не наблюдаю.
แต่ก็ผมว่ามันก็สนุกดีอะ ถ้าจะมีเวลานานกว่านี้อีกนิดนึง
Пробили его!
น้อยไป เอ้ยโห60 TP หนีทันปะเนี่ย หนีไปหาป้อมเว้ย ไม่ ตึม ไฟไหม้ด้วยเรียบร้อย
Бак пробит. Опасность возгорания.
<laughs>
Пожар! Все наружу!
ไอ้ก็หนุกดีนะ โอเค โอเค เวลาเซต1นาที โห ถ้าเฉลี่ยนี่ก็คันหนึ่งไม่ถึง10วินะ ต้องมาคิดต้องมาดูอะไรอีกอะวางป้อมอีก ต้องเก็บให้ได้100แต้มแล้วก็ถึงจะเป็นโหมดเนี้ย100ข่าวกอง ที่34ฟินสุดแล้ว34ไหนอะ tier 8เมกาเหรอ หรือโซเวียต tier 6 เอ้ย tier 6หรือ tier 5วะ ประมาณนั้น ของอเมริกามันเดี๋ยวนี้มันช้าแล้วอะเล่นยาก ช้าเกิน ใช่รอบที่แล้วน่าจะแพ้ เนี่ยใครลงไว้ชนะอยู่แล้ว <laughs> เรียบร้อย โลเอาโลเอา อยากลองเล่นไอ้นี่ดูอะ EBR แต่แต้มไม่พอ ลงคนเดียวด้วย <laughs> เรียบร้อย ทำไมภาพกระตุกกระตุกวะ เก็บไม้เก็บไม้เก็บหอมรอมริบ โอ้โหยิงเลยไปไหนวะนะ เลยเฉย เอายิงมันเพื่อน ยิงนี่มันยิงแล้ว เออ มีป้อมโอ้โหเยอะเหลือเกิน นี่เข้าไหม ต้องเข้านะ ต้องเล็งแบบปานี่นิดนึงอ่ะ คือถ้าทำมุมมันก็พอเด้งได้อยู่นะ โอ้โหไม่เข้า ตีนนี่ สามรูเนี่ย โอ้โห เอาไม่เข้าจริงๆเหรอ ปล่อยก็ได้วะ เอาชัวร์สุดก็ลูกทองอะ ทองชัวร์สุดแล้ว เหมือนคนเล่นไรแท้งเหรอ ยิงอัดหน้าต่าง อุ้ย โอเค ทยอยทำลายป้อมมันก่อนเว้ย กระสุนจะพอไหมเนี่ย เดี๋ยวลองเอา HE ยิงนี่เข้ามา HE ดูแล้วเหมือนไม่น่าเข้ามั้ง แดงแป๊ดเลย ของเข้านิดเดียว ตามสไตล์ HE ไปนอนแล้วฝันดี ดีจ้าฝันดีจ้า เพราะยิงไม่เข้า กระสุนก็จะหมด โอ้ CPP อยู่นี่ไว้ โอ้โหมีป้อมปืนกลอีก โอ้โหเด้งอีก ป้อมก่อนนะป้อมก่อน โหป้อมแม่งโคตรหนา หนาเกิน ต้องเน้นๆ7มาไว้ ป้อมมันยิงแล้ว ให้เหลือกิวเล่กับไอ้ <laughs> จัดเป็นเซอร์อี100นี่หว่า เอาหัน อย่างนี้ดิ โอ้โห เลย แม่งกดลงมานิดนึงก็เข้าหลังเต็มๆแล้วนะ ลุย S7 ลุย หันหน้ามานี่หว่า เด้งไปดิ ยิงกันได้ไหมเนี่ย เฮ้ยมีคันเหรอ E50M ก็หมดแล้ว ตอนนี้ชนะเพราะว่าไอ้ฝั่งนู้นมีปืนใหญ่ไง เอาอาร์ตี้มาคันหนึ่ง อุ้ยขอบคุณสมาชิกด้วยนะครับ
Member ใหม่มาแล้ว ขอบคุณนะครับ
นัดหนึ่ง โอ้โหแบบ ลูกกระสุนไหม เห็นเลยว่าเลี้ยวอ่ะ ไม่ได้มีความตรงอะไรเลย ได้15 อันเลยเว้ย เล่นลายนู้นเหรอ โอ้ยโอ้โหยิงแม่นซะด้วย โอ้โหไม่เข้า เขียวปียิงไม่เข้า เฮ้ยป้อม ไอ้นี่ไง ไอ้ยิงยังไงวะโอ้โห โอ้โหโหดจังอะ ไอ้สี่โอ้โห ชนไว้ เด้งนะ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  ยกไว้ยกไว้ยกไว้ ไฟไหม้ดิ เด้งไว้เด้งไว้เด้งไว้เพื่อนเด้งไว้ ไว้ เพื่อนเคลียร์ป้อมเร็วๆดิ ยกไปยกไปยกไป ยกยก ยกไปจ้ายกไปจ้ายกไปจ้า เพื่อนเคลียร์ป้อมไปแล้ว ช่วยเร็วเพื่อน อีกหน่อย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  โอ้โหยิงไม่เข้า โอ้โห ยื้อตั้งนานเพื่อนยิงไม่เข้าคืออะไร What พีคจริง โอ้เราแบบยื้อตั้งนานเพื่อนแม่งยิงสองคันยิงกันไม่เข้าเลย แล้วนัดสุดท้ายแม่งก็ยิงผมตาย อะไรวะน่ะ ปาติโอ้โห จุกจุกโอ้โหสองป้อม โอ้โห เรียบร้อย โอ้โหแม่งวางสองป้อมเลย โหแตกอย่างไวอ่ะ ปืนใหญ่โดนนะละ800 คิดว่าเนินนี้จะหลบพ้นแม่งไม่พ้นว่ะ แตก เพื่อนดิ WZ เอาว่า ขอชนะสักรอบดิ คอนเทนต์จัดๆแล้วแม่งแบบทำไมต้องมาวางตรงนี้สองป้อมมา ที่อื่นมีเยอะแยะ ไม่วาง คือป้อมเดียวยังพอทนแม่งวางสองป้อม เรียบร้อย ATB ก็ยังไม่มาเหมือนเดิมเล่นได้ไหมอ่ะ